ฉันเองนะชาติ คุณเลิกกับฉันแล้วคุณเคยเสียใจไหมอ่ะ ฉันเสียใจมากเลยนะที่เลิกกับคุณไป ฉันคิดถึงคุณนะชาติ
ผมมีแฟนแล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณอย่าโทรมาผมอีก ออย คุณอย่าเข้าใจผมผิดนะ เขาเป็นคนโทรมาผมเอง ผมไม่เคยรับสายเขาเลย ผมสัญญากับคุณนะออย ไม่ว่าจะยังไง ผมก็ไม่มีวันที่จะไปคุยกับเขาอีกแน่นอน คุณสบายใจได้เลยนะครับ
ฉันไม่เคยคิดที่จะระแวงชาติเรื่องแฟนเก่าของชาติเลย จนมาวันหนึ่ง ชาติ คุณเอาเสื้อกันหนาวคุณให้แฟนเก่าของคุณใส่ตั้งแต่เมื่อไหร่
เอออ๋อ วันนั้นผมเจอเขาโดยบังเอิญ แล้ว แล้วฝนก็ตก ผมก็เลยเอาเสื้อกันหนาวให้เขายืมใส่เฉย
แล้วทำไมคุณถึงบอกฉันว่าคุณลืมเสื้อกันหนาวไว้ที่ออฟฟิศล่ะ ทำไมคุณต้องโกหกฉันด้วย
ๆอ๋อ ก็ผมไม่อยากให้คุณคิดมากไง ออย ผมขอโทษนะ ต่อไปผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว คุณไม่ต้องโกรธผมนะ
คิดไม่ถึงว่าชาติเขาจะโกหกฉันครั้งแล้วครั้งเล่า
มา เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
ไหนขอดูหน่อยค่ะสวยไหม
สวยสิ แฟนของผมสวยที่สุดในโลกอยู่แล้ว อ่ะ ไม่เชื่อก็ดูเองเลย
ชาติ ตอนนั้นคุณบอกฉันว่าคุณไปคุยงานกับเพื่อนนี่ แต่ทำไมมันมีรูปแฟนเก่าของคุณด้วยอ่ะ
เออ วันนั้น ผมไม่รู้มาก่อนจริงๆนะออยว่าแฟนเก่าผมจะมาด้วย ผมไม่รู้มาก่อนจริงๆนะออย
แล้วทำไมคุณไม่บอกฉันเลยคะ
ก็ผมรู้ไง ว่าถ้าคุณรู้อ่ะคุณต้องโกรธผมแน่ ถ้าคุณเป็นคนไม่คิดเล็กคิดน้อยอ่ะ ผมก็ไม่โกหกคุณหรอก
และทุกครั้งที่ชาติโกหกฉัน ก็มักจะโมโหใส่ฉัน เพื่อกลบเกลื่อนความผิดของเขา สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ จะใส่ตัวไหนดีเนี่ย สวยดี ชาติ คุณเลือกชุดให้ฉันหน่อยสิคะ ฉันจะใส่ชุดไหนไปหาแม่ของคุณดีอ่ะ
คุณใส่ชุดไหนก็สวยทั้งนั้นแหละ
เออ ฉันซื้อเสื้อมาฝากแม่ของคุณด้วยนะ
เออออย ไม่ต้องซื้อเสื้อให้แม่ผมหรอก ตอนนี้แม่ผมอ้วนขึ้น ไม่รู้ว่าจะใส่ได้หรือเปล่า อีกอย่าง คุณก็คงซื้อเสื้อไม่ถูกใจแม่ผมด้วย ผมว่า เปลืองเงินเปล่าๆ
แต่ฉันซื้อมาแล้วนะคะ แม่ของคุณทั้งคนอ่ะ จะกลัวเปลืองเงินทำไมล่ะคะ ใครโทรมาคะ
เออ
แม่โทรมาพอดีเลย ฉันรับนะคะ สวัสดีค่ะแม่
ทำไมหลังหลังมาไม่เห็นโทรหาแม่เลยล่ะโบ แม่คิดถึง
ที่แท้ คุณก็ไม่เคยบอกเรื่องเราให้แม่ของคุณรู้เลย แล้วคุณจะพาฉันไปหาแม่ของคุณทำไม
เรื่องที่จะไปหาแม่ผม คุณเป็นคนอยากไปเองไม่ใช่เหรอ คุณจะมาโทษผมไม่ได้นะ
สุดท้ายแล้ว ฉันก็เป็นคนผิดตามเคยสินะ ชาติ เราเลิกกันเถอะ
ออย ผมขอโทษ ผมผิดเอง ผมจะโทรหาแม่เรื่องของเราเดี๋ยวนี้แหละนะ คุณให้โอกาสผมอีกสักครั้งนะ ผมจะไม่ทำให้คุณไม่พอใจอย่างนี้อีกแล้ว นะ ผมสัญญา คุณให้โอกาสผมอีกสักครั้งนะ ครั้งสุดท้ายก็ได้ นะ นะออยนะ ครั้งสุดท้ายนะ
ฉันคิดว่าชาติคงจะสำนึกได้จริงๆ ฉันก็เลยยอมยกโทษให้เขา และฉันก็คาดหวังว่าเขาจะไม่ทำให้ฉันเสียใจอีก น้ำค่ะ
ออย ฟิกเกิดอุบัติเหตุ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล
จริงเหรอคะ แล้วฟิกเป็นไรมากไหมคะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คุณว่า ผมควรจะไปเยี่ยมฟิกหน่อยไหม
ไปสิคะไปเลย
แต่ผมคิดว่า ฟิกคงไม่มีเงินหรอก ฟิกต้องมายืมเงินจากผมแน่ๆเลย เอาไงดีอะออย ตอนนี้เงินในบัญชีของผมก็มีไม่กี่พันซะด้วย
อืม เอางี้ไหมคะ คุณเอาบัตร เอ ที เอ็ม ของฉันไปกดเงินก่อน แล้วรีบไปหาฟิกเลยนะคะ แล้วยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีก็ได้ค่ะ
งั้น ผมรีบไปรีบกลับนะ
ชาติคะคุณลืมกุญแจรถ ชาติคุณ ลืมกุญแจรถ
อ่ะ เอาเงินนี้ไปใช้ก่อนนะ
ขอบคุณนะชาติ ไว้ถ้ามีเมื่อไหร่จะรีบหามาคืนให้เลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก มีเมื่อไหร่ค่อยคืนก็ได้ ออย เออคือ โบเขามีเรื่องด่วนต้องใช้เงิน ผมก็เลย ช่วยเหลือเขานิดหน่อย
คุณก็เลือกโกหกฉัน เพื่อช่วยแฟนเก่าของคุณงั้นเหรอ
เออ ถ้าผมบอกความจริงกับคุณน่ะ คุณก็โกรธผมเองนะสิ
คุณเอาเงินของฉัน ไปให้แฟนเก่าของคุณ มันทุเรศไปนะชาติ เอามานี่ นี่มันเงินของฉัน ฉันไม่ให้ จะเรื่องด่วนอะไรก็ช่าง ฉันไม่เกี่ยว ชาติ เราเลิกกันเถอะ
ออย ผมขอโทษ ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว คุณให้โอกาสผมสักครั้งนะ
ปล่อย คำพวกเนี้ย ฉันฟังจนเบื่อแล้ว คราวหลังถ้าคุณมีแฟนใหม่ ก็หัดเปลี่ยนคำพูดซะบ้างนะ คนที่ไม่รู้จักสำนึกในการกระทำของตัวเอง มันเป็นสันดานของคนที่เห็นแก่ตัว